สวัสดีวันปีใหม่
เมื่อวันพุธที่ 29 ธันวาคม 2525 เวลา 10 นาฬิกา พลโทอัด บุญคือ ผู้บังคับศูนย์รักษาความปลอดภัย พร้อมด้วยนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของศูนย์รักษาความปลอดภัย ได้มาร่วมในพิธีอวยพรผู้บังคับบัญชา ของข้าราชการลูกจ้างคนงาน ศูนย์รักษาความปลอดภัย เนื่องในวโรกาสวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2526 เมื่อพลโทอัด บุญกระพือ ผู้บังคับศูนย์รักษาความปลอดภัย ถึงยังห้องประชุม 101 แล้ว นายทหารเวรรายงานยอดกำลังพล
จำมาเข้าร่วมประชุมบัดนี้พร้อมแล้วครับผม นั่ง
กล่าวอวยพรปีใหม่สำหรับผู้บังคับบัญชาครับ
พันเอกประนิก สินภูลผล ผู้อำนวยการโรงเรียนรักษาความปลอดภัย ในฐานะประธานคณะกรรมการจัดงานวันขึ้นปีใหม่ 2526 กล่าวรายงานการจัดงานและกล่าวอวยพรปีใหม่แก่ผู้บังคับบัญชา
สรพตลอดทั้งครอบครัวที่ประชุมกันอยู่ณที่นี้ สร้างเสริมอาคารเรียนโรงเรียนอนุบาลศูนย์รักษาความปลอดภัย จัดหาอุปกรณ์การศึกษา ซ่อมแซมและปรับปรุงสนามเด็กเล่นและจัดหาของเล่นเพิ่มเติม 2. ดำเนินการโครงการกีฬา Listable 3. ดำเนินกิจกรรมพิเศษอื่นๆอันเป็นประโยชน์ได้แก่จัดหาเครื่องดนตรีไทยให้แก่ชมรมดนตรีไทยศูนย์รักษาความปลอดภัยจัดหาหนังสือให้แก่ห้องสมุดโรงเรียนรักษาความปลอดภัย และชมรมภาษาอังกฤษศูนย์รักษาความปลอดภัย การปรับปรุงบริเวณสนามยิงปืนศูนย์รักษาความปลอดภัยและห้องแต่งผมศูนย์รักษาความปลอดภัย
จบแล้วประธานจัดงานได้มอบแจกันดอกไม้ให้พลโทอัด บุญกระพือ ผู้บังคับศูนย์รักษาความปลอดภัย และมอบให้พลโทสันพิสุทธิศักดิ์ที่ปรึกษาศูนย์รักษาความปลอดภัย มอบให้พลตรีโสพลศรีสนันท์รองผู้บังคับศูนย์รักษาความปลอดภัยฝ่ายปฏิบัติการ และมอบให้พลตรีหม่อมราชวงศ์ชัชวาลสนิทวงศ์ที่ปรึกษาศูนย์รักษาความปลอดภัย และมอบให้พลตรีนิสัยใบเงิน รักษาราชการแทน รองผู้บังคับศูนย์รักษาความปลอดภัยฝ่ายบริหาร จากนั้นผู้บังคับศูนย์รักษาความปลอดภัยได้กล่าวให้โอวาทแก่ข้าราชการ ลูกจ้างคนงานของศูนย์รักษาความปลอดภัย และอวยพรตอบเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ 2526
อย่างมากในไมตรีจิตที่ท่านทั้งหลาย ได้มาชุมนุมกันอวยพรวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2526 ให้แก่ผม ท่านรอง และท่านที่ปรึกษาในวันนี้ นับตั้งแต่วันที่มาดำรงตำแหน่ง ผู้บังคับศูนย์รักษาความปลอดภัย ผมได้ตั้งปณิธานไว้ อย่างแน่วแน่ ด้วยความจริงใจที่จะพัฒนาศูนย์รักษาความปลอดภัย ให้มีความเจริญก้าวหน้า และเป็นที่เชื่อถือไว้วางใจ ของผู้บังคับบัญชาระดับสูง และก็จะพัฒนาความเป็นอยู่ของบรรดาข้าราชการ ลูกจ้าง คนงานไปพร้อมกัน ดังที่ท่านได้กล่าวมาแล้ว ทั้งนี้ก็ปรารถนาจะให้เป็นสวัสดิการ ด้านสันทนาการแก่ท่านทุกคน ตลอดจนครอบครัว ได้มีความเป็นอยู่ที่เหมาะสม ได้พักผ่อนหย่อนใจ บุตรธิดามีความก้าวหน้าทางการศึกษา เพื่อเป็นกำลังของชาติสืบไป ผมหวังว่าโครงการทั้งสามที่ได้ดำเนินมาแล้วนั้น จะได้รับการพัฒนาให้มีความมั่นคงถาวร และก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป โดยจะต้องช่วยกันดูแลบำรุงรักษา และส่งเสริมอยู่เสมอ ซึ่งจะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อทุกคน มีความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และมีความเสียสละตามสมควร ไม่แบ่งพวกแบ่งพ้องมีความจริงใจต่อกัน หันหน้าเข้าปรึกษาหารือกัน ก็จะทำให้กิจกรรมทั้งหลายสำเร็จได้โดยรวดเร็ว วันนี้ เป็นวันที่ผมอิ่มเอมใจที่สุดวันหนึ่งในชีวิตของผมก็ว่าได้ เพราะสิ่งที่ผมเคยใฝ่ฝันไว้ ได้กลายเป็นจริง กล่าวคือ ผมเคยคำนึงอยากจะตั้งมูลนิธิ ไว้เป็นอนุสรณ์มานานแล้วเพื่อการศึกษาของอนุชน ตามกำลังที่จะจัดได้บัดนี้ ผมได้รวบรวมเงินก้อนหนึ่ง จำนวน 300,000 บาทถ้วน เป็นทุนจดทะเบียนเบื้องต้น ชื่อมูลนิธิ 6 พฤศจิกา มอบไว้ให้อยู่คู่กับสรพ.ตลอดไป จำนวน โดยให้คณะกรรมการมูลนิธิ ซึ่งมีตัวผมเองเป็นประธานกรรมการ พิจารณาใช้ดอกผลให้เป็นทุนการศึกษาของลูกหลานสรพ.ต่อไป และจะค่อยๆรวบรวมจนครบตามเป้าหมาย 500,000 บาทถ้วน ภายในปี 2527 ขณะเดียวกันผมก็จะพยายามเจียดเงินอีกจำนวนหนึ่ง เดือนละ 50,000 บาทถ้วน เป็นของขวัญแก่ท่านทั้งหลายต่อไป จนกระทั่งผมเกษียณอายุ 30 กันยายน 2526 เพื่อสวัสดิการด้านสันทนาการ โดยเฉพาะการวางโครงสร้างพื้นฐาน สนามกีฬาสรพ.ได้แก่สนามฟุตบอล รวมทั้งสนามกีฬาลูกและลาน ซึ่งจะตั้งอยู่ด้านหลังของ แนวแฟลต จะเริ่มถมดินตั้งแต่กลางเดือนมกราคม 26 หรืออีกประมาณ2 สัปดาห์ข้างหน้านี้ ท้ายที่สุดผมขอให้คำพรอันประเสริฐทั้งหลาย ที่ท่านได้อวยพรแก่ผม รองและที่ปรึกษา ได้ดลบันดาลให้ทุกท่านและครอบครัว จงมีความสุขความเจริญทางกายใจ ปรารถนาสิ่งใดในทางที่ชอบ ขอจงได้สมดังมโนหมาย และดำเนินชีวิตไปโดยสันติสุขทั่วกัน สวัสดีปีใหม่แต่พวกเราทุกคนสวัสดีครับ
จบแล้วผู้บังคับศูนย์รักษาความปลอดภัยได้มอบเอกสารมูลนิธิ 6 พฤศจิกายนแก่ประธานจัดงานวันขึ้นปีใหม่ จากนั้นประธานจัดงานได้มอบโล่สัมมนาคุณและแจ้งความชมเชยแก่ผู้บังคับศูนย์รักษาความปลอดภัย
นะครับ
ไทยจงเสริมเพิ่มพูน